มาจ้าช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ให้อาหารลูกๆไหมกันเถอะเราจะได้โตไวๆนะขยายออกอีกแล้วนะทุกท่าน เดี๋ยวก็เต็มอีกเขียงมอนนึง อันนี้เป็นมอนใบหงหรือมอนใบแฉกนะทุกท่านที่จริงใบเขาจะใหญ่มากนะครับผมแต่นี่คือแบบว่าเก็บไม่หมดสักทีนะท่านเมื่อวานก็เลยตัดต้นเลยแล้วก็จะได้ตัดกิ่งไว้ชำเนาะนะครับผมเดี๋ยวเขาจะได้ขึ้นใบใหม่สวยๆ ให้อาหารกันเนาะก็แปะเลยมันก็จะเป็น มันจะเป็นกิ่งเล็กๆนะทุกท่านเวลาเรา เก็บใบหม่อนแล้วก็แบบ ดึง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 เอาเลยนะครับผมจากกิ่งเขาง่ายเก็บง่ายได้เยอะ ที่จริงใบเขาหนามากถ้าเป็นใบใหญ่นี่เป็น ใบ หม่อนพอดีให้กินเนาะใบสองใบสามนะครับ เยอะมาก ขยายออกอีกเรื่อยๆเริ่มเต็มขึ้นเต็มขึ้นเต็มขึ้นดูเดี๋ยวท่าน เริ่มซ้อนสามซ้อนสี่กระดง <laughs> นั่นอยู่ในห้องอีกเนาะเดี๋ยวขยายออกไปอีกนะครับผมเยอะเลยนะ